สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูหมกหม้อหน่อไม้ใส่ไก่หมกแบบป่าๆเมนูบ้านๆอีกแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเครื่องปรุงมีอิหยังแหน่ อย่างแรก หน่อไม้ที่เคี่ยนแล้วแล้วก็ต้มน้ำแล้ว อันนี้ไก่ก็ใส่ไก่น่องปริมาณตามต้องการที่เรามักน้อยมักหลาย พริกแกง อันนี้ข้อยบดเอา ความเผ็ดก็ตามต้องการคือกันเด้อ อันนี้น้ำข้าวเบียร์ น้ำข้าวเบียร์คือน้ำมันเอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำแล้วก็เอามาบดเอาหรือตำเอานะจ๊ะ จะได้ให้ซอยให้เหนียวๆแทนแป้งข้าวเหนียวนะจ๊ะ อันนี้น้ำยานาง ข้อยใส่ยานางผงแล้วก็ละลายน้ำ ใบแมงลัก ไปใส่ตอนรายการสุดท้าย ลูกโดด ลูกโดดมักก็ใส่บ่มักก็บ่ใส่เด้อจ้ะ ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นก็มี ชูรส รสดี น้ำปลาร้าขาดบ่ได้เด้อจ้ะหมกป่า น้ำปลา เกลือ มีแค่นี้แหละจ้ะเครื่องปรุงง่ายๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือเฮ็ดเลยเด้อจ้า เดี๋ยวผัดพริกแกงก่อนเด้อจ้ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง พริกแกงอันบดหยาบๆ คั่วพริกให้หอมก่อน ถ้าใส่หมูสามชั้นก็จะบ่คั่วก่อนเด้อจ้ะ ผสมกันรอบเดียวแล้วก็ตั้งน้ำตั้งไฟเลย เฮ็ดรอบเดียว แต่ว่าข้อยย้านไก่ยากสุกแหม ข้อยก็เลยเดี๋ยวผัดพริกแกงแล้วก็ ผัดไก่จักแป๊บก่อนจ้ะ ใส่ไก่ลงไปเลย ไก่สองขาเด้นี่แต่ว่าได้หลายๆ พู้นน่ะ สองน่องสองขา หอมเชียว กลิ่นหอมมาแล้วจ้ะ คั่วสักแป๊บ พอได้เข้ากันกับพริกแกงหอมๆจ้ะ พอใส่น้ำใบยานางลงไปเลยเด้อจ้ะ ใส่ไก่จะได้สุก ซองเดียวแต่ว่าข้นๆเด้อพุ่นน่ะเบิ่งดู เขียวอย่างดีจ้ะ ยานางผงนี่ง่ายเด้อสำหรับคนอยู่เมืองนอกอยู่เมืองไทยก็ง่ายคือกัน สำหรับคนที่บ่มีต้นใบยานางเนาะ เร่งไฟได้ตอนนี้ สะดวกสบาย แค่เอามาผสมน้ำ ก็ใส่ได้แหม ข้อยว่าง่ายดีเดี๋ยวข้อยซื้อมาหลายๆไปเมืองไทย เดี๋ยวเรารอให้เดือด จักแป๊บก่อนเด้อจ้ะ ให้ไก่อันเนื้อตึงๆจักหน่อยก่อนเราจั่งจะมาปรุงต่อ หม้อเดือดแล้วนะจ๊ะ เราจะมาใส่หน่อไม้ลงไปเลย ใส่หน่อไม้ลงไปเลย จะได้เข้ากัน ตอนนี้คือน้ำสิหลาย แต่ว่าเราก็ต้มปรุงไป จนว่าไก่สุก หน่อไม้เข้ากันดี น้ำก็จะลดลงเลยจ้ะ หน่อไม้อ่อนดีดี เอามาจากบ้านเราแหม หม้อใหญ่เด้นี่ กินหลายเวลา ใส่ลงไป คนให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ น้ำหน่อไม้อันน้ำยานางข้นดีดีจ้ะ ใส่ไก่ก็แซ่บ ใส่หมูสามชั้นก็แซ่บ แซ่บคนละอย่างเนาะจ้ะ แต่ต้องมัก หมูสามชั้นนั้นกินดูแล้วก็เลยลองเปลี่ยนเป็นไก่เบิ่งดู แล้วเราก็จะปรุงเครื่องไปพร้อมเลยเด้อจ้ะ ปรุงเครื่องเสร็จจะได้ปิดฝาอบไว้ให้สุกเนื้อไก่นะจ๊ะ ใส่ชูรสลงไป ข้อยขาดชูรสบ่ได้เด้อจ้ะเฮ็ดกับข้าว รสดี น้ำปลาร้า ขาดน้ำปลาร้าบ่ได้คือกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิบ่แซ่บ กินน้ำปลาร้าเปลืองๆเด้อข้อยเฮ็ดกับข้าว เพราะว่าข้อยเฮ็ดแต่กับข้าวแบบเมนูป่าๆน่ะจ้ะ ใส่น้ำปลาร้า ปลาร้าก็แฮ่งแพงแพงซะอยู่นี่ ขวดละ300กว่าบาทพู้นเด้อเห็นว่าก็ได้ แต่ว่าขาดบ่ได้ก็ต้องกินแล้วจ้ะ ใส่เกลือจักหน่อย เหยาะน้ำปลาสักนิด คนให้เข้ากัน อยู่บ้านเรามีใบยอเนาะ หมกหน่อไม้ใส่ใบยอพร้อม โอ้แซ่บ อยู่นี่บ่มีดอกจ้ะใบยอ ใส่ใบยอใส่ใบตองหมกให้ก็แซ่บจ้ะ คนให้เข้ากันก่อนเด้อ เริ่มสิหอมแล้วเด้ หอมเครื่อง มาที่นี่เขาก็ปิดฝาไว้จ้ะ ปิดฝาไว้ ให้นางเนื้อไก่สุกก่อนเขาจะ มาซิมเบิ่งรสชาติอีกเที่ยหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาซิมเบิ่งรสชาติก่อนนะจ๊ะว่าเป็นยังไง เพราะว่าไก่ก็สุกแล้ว ชิมดูรสชาติก่อน น้ำไอ้แห้งลงแล้วเด้นี่น้ำหมดลงแล้ว ซิมเบิ่งก่อน หอมหอมจ้ะ หอมยานางหอมปลาร้าหอมเครื่อง รสชาติพอดีเป๊ะเลย แซ่บ เผ็ดพอดีพร้อมจ้ะ เดี๋ยวจะใส่ลูกโดดลงไปปะติน ลูกโดดเป็นถ้วยเดี๋ยวก่อน ใส่ลูกโดดลงไป กับ พริกอันกลมๆนี่เผ็ดเผ็ดเด้นี่ พริกกะเหรี่ยง ลูกโดดอันใส่ลงไปจะได้น่ากินจักหน่อยนะจ๊ะ ใส่ลูกโดดแล้วก็จะได้ใส่แป้งข้าวเหนียวข้าวเบียร์นะจ๊ะข้าวเบียร์ ที่เราเอาข้าวเหนียวแช่แล้วก็บดเอานะ เนี่ย คนก่อนเพราะว่า ละลายไว้โดนเดี๋ยวจะข้น ติดตูดมัน ถ้วยหนึ่งพุ่น มักข้นข้นก็ใส่หลายๆมักบ่ข้นก็บ่ต้องใส่หลายแต่ว่าเรามักเนาะ หอมจ้ะ ข้อยสินึ่งข้าวเหนียวอันกินกับหมกหน่อไม้อยู่เด้เนี่ยแช่ข้าวเหนียวไว้ แช่ข้าวเหนียวไว้ คนๆจ้ะ คนข้าวเบียร์บดเอา ละเอียดเลยจ้ะ น้ำยานางก็เขียวเขียวดี คน ลองไอ้ ติดก้นหม้อเพราะว่าอันนางจะข้นเนาะจ้ะนางจะเริ่มข้นขึ้น ข่อยว่าใส่อันข้าวเบียร์น้ำข้าวเบียร์จะแซ่บกว่าอัน แป้งข้าวเหนียวเด้จ้ะ นางเริ่มข้นแล้วเห็นบ่ เริ่มข้นแล้ว หาจักแป๊บให้นางสุกดีก่อนน้ำข้าวเบียร์ ถึงสิใส่อันใบแมงลักลงไป ถ้าเขามีต้นหอม ใส่ต้นหอมอันน้ำก็ได้เด้อจ้ะ ถ้ามักใส่ต้นหอมแบบว่าหั่นเป็นท่อนใส่ลงไป ใครมักใบบักกูดหั่นก็ใส่ลงไปฉีกเป็นใบเป็นใบแล้วแต่มัก แล้วแต่คนมักกินจ้ะปรับเปลี่ยนได้ ข่อยคนข่อยย่านติดหม้อ ติดก้นหม้อ เข้มข้นขนาดเลยตอนนี้ เหนียวดี ตุ้ยก็ข้าวเหนียวนะจ๊ะ ใส่ใบแมงลักลงไปเลยทีนี้ ใบแมงลักก็พอได้เล็มอยู่เด้ตอนนี้แต่ว่าเริ่มออกดอกแล้ว หนาว หนาวอันผักก็เลยอันบ่ค่อยงามแล้วตอนนี้ ใส่ลงไปเลยหอมๆแมงลักสดๆจากต้น หอมหอมแมงลัก มาเบิ่งหน้าตาใกล้ๆจ้ะบัดทีเนี่ย เบิ่งหน้าตาใกล้ๆน่ากินบ่พุ่น เข้มข้นเข้มข้นเลยจ้ะ ข้นอย่างดีเลยน้ำข้าวเบียร์เด้นี่ แซ่บมากแซ่บมาก ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าเมนูง่ายๆเพราะว่าบ้านเฮาอั่นมีหน่อไม้หลายๆช่วงนี้ หน่อไม้สดๆก็แซ่บหน่อไม้อบก็แซ่บเด้อจ้ะ ยั่วๆเลย เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า